สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่องหำแฟนนะครับแฮนซัมนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าในตอนที่ 54 เนี่ยได้ข้อสรุปอะไรมั่งนะครับ แถมขอบคุณช่องดาฟบูมนะครับ ที่ให้ยืมมานะครับ มาเลย ในตอนที่ 54 เนี่ย เหมือนว่าไอ้ Cameraman Skibidi Toilet ถึงกับวิ่งหนีฮะ เพราะ Cameraman เนี่ยมีปืน หรือก็ปืนนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง นี่ฮะ ปืนนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการ stun Skibidi Toilet ฮะ แถมปืนนี้มีลำกล้องนะฮะ ใช่ มีกล้อง เอาไว้เล็ง แล้วก็บอกว่าเขาใช้แบตเตอรี่สองก้อนหรือเปล่าน่ะเห็นไฟฟ้าไหมฮะ นั่นแหละ อันนั้นจะเป็นแบตเตอรี่สองก้อน ลูกทรงปืนเนี่ยเหมือนเป็นปืนเลเซอร์ยุคล้ำฮะ ถือว่าดีนะฮะ เนี่ย และการยิงเนี่ย มันคล้ายๆกับปืนที่ยิงกำจัด Parasite Skibidi Toilet ฮะ เนี่ย คล้ายๆเลยฮะ แถมตอนมันตอนมันยิงเสร็จเนี่ย Skibidi Toilet stun เหมือนเหมือนของ ที วี Man เลยฮะ ใช่เหมือน ที วี Man เลย เหมือนของ ที วี Man อะที่แบบ stun อะนั่นแหละ เนี่ย ใช่เลยนะฮะ เนี่ย ต่อจากนั้นนะฮะ แล้วเราได้ได้เห็นนะฮะว่า ไอ้ Spider Skibidi Toilet สามารถ สามารถยิงปืนได้แล้วฮะ โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่มันยิงปืนได้ เนื่องจากตอนหลาย ๆ ตอนเนี่ย เราได้เห็นว่ามันยิงปืนไม่ได้ มันเหมือนยังยิงปืนไม่เป็น แต่อย่างนั้นเนี่ยเหมือนไอ้ด็อกเตอร์ได้จากกำด็อกเตอร์อัปเกรดให้มันสามารถยิงปืนได้ฮะ แต่ก็ยิงไม่โดนฮะ ความแม่นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วมันก็โดนอาวุธใหม่ของ Big Cameraman เนี่ย เนี่ยฮะ โดน stun ไปเหมือนของ Cameraman ฮะ นี่ เหมือนเป๊ะๆเลยฮะ เนี่ย แต่เขาก็คล้ายๆกับ Ninja Cameraman อยู่นะฮะ Ninja Cameraman เดี๋ยวผมจะทำประวัติของ Ninja Cameraman นะครับ ทำไม มันก็โดน โอ้ย มันก็โดนกริชฆ่าเนี่ย ทั้งพวกโดนกริชฆ่าหมดเลย แต่ ที วี Woman ก็โผล่มาฮะ แล้วเขาก็โดนชนฮะ แต่ไม่เป็นอะไรทำให้เราได้รู้ว่า ที วี Woman นั้นมีความอึด ใช่ฮะ อึด เนื่องจากเขาก็ถอดหัวได้ฮะ และไปควบคุมได้ แล้วเขาก็จะแบบโดนชนไปก็ไม่เป็นไรหรอกฮะ เนี่ย แต่ว่ามันก็หมุนฮะ เหมือนกับแสงเลเซอร์ เพราะกิชเนี่ยมันมันน่าจะแบบตอนกำลังมาพุ่งไง ทีวีแม่งก็ต้องหมุนฮะ หมุนให้แบบหมุนแบบจะได้ไปทั่วไง เพราะถ้ากริชเนี่ยจะมาชนหัวของเธอเนี่ย หัวเธออาจจะพังก็ได้นะฮะ ใช่ เนี่ยก็หมุนเป็นไฟเลนฮะจนกริชเนี่ยติดกับ แถมเราได้รู้ว่ากริชเนี่ยยังไม่อัปเกรดฮะ เพราะผมคิดดูดีก่อนว่าถ้ากริชอัปเกรดมันจะเป็นอะไรฮะ เนื่องจากถ้าเขาเพิ่มที่ความเร็วสูงแว่นเขาก็จะแตกฮะ เนี่ยทำไมฮะกริชก็โดนเข็มฉีดยาฮะ นี่โดนเข็มฉีดยาไป ส่วนทีวีแม่งก็กลับเป็นปกติฮะ แถมเราได้เห็นกันดั้มด้วยนะฮะ นี่กันดั้มของ Giant Cameraman แขนทางซ้ายทางด้านล่างเนี่ยเหมือนเป็นปืนของ Cameraman นะฮะ ใช่ผมสมมุตินะ เพราะมันคล้ายๆอยู่ฮะ ส่วนทางซ้ายข้างบนเนี่ยเหมือนเป็นที่ปล่อยเข็มฉีดยาฮะที่ stun ได้ ส่วนทางขวาเนี่ยที่เป็นข้างบนเนี่ยว่าเป็นปืนกำจัดพาราไฟ Skibidi Toilet ฮะ ส่วนทางขวาข้างล่างเนี่ยเป็นปืนอะไรสักอย่างอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ เป็นปืนอะไรสักอย่างอ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะว่าปืนอะไรฮะ นี่ฮะ แล้วเราได้เห็นด็อกเตอร์ด้วย และเออ Cameraman คนนี้ไม่ต้องได้ข้อสรุปแล้วนะฮะ คือเขาเหมือนจะไปกอดแต่เนื่องจาก ที วี Woman ไม่ให้กอด ก็เลย warp หนีไป ใช่ ทั้งตอนก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ เราได้ข้อสรุปอะไรมั่งจากตอนนี้ เราได้ข้อสรุปอะไรมั่งเหรอ เออ ได้รู้อาวุธใหม่ของ Cameraman แล้วเราได้เห็น Spider Skibidi Toilet ยิงปืนได้แล้วฮะแม่ตบมือหน่อย หลายตอนมาเนี่ยพวกเราไม่เห็นมันยิงปืนเลยนะฮะ คือมันวิ่งเข้าฝ่ายอย่างเดียว ใช่ ทั้งตอนมีแค่นี้เลย ถือว่าเราได้เห็นอาวุธใหม่และได้ให้รู้ว่า ที วี Woman อึดถึกทนฮะ ทั้งตอนมีเพียงเท่านี้เลย ไว้เจอกันใหม่นะฮะ